สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพูดถึง Bitcoin นะฮะในขณะนี้ที่ราคาลงมาค่อนข้างแรงใช้ได้เลยนะครับเมื่อเช้านี้ลงมามีแท่งแดง 18 เมตร ลงมาทำโลใหม่อีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะรวมถึงมีข่าวที่ไม่ดีเกี่ยวกับกลต.สหรัฐที่มีการสั่งระงับไม่ให้มีการซื้อขายเหรียญอื่นๆที่ไม่ใช่ Bitcoin นะเพื่อนๆนะก็ถือว่าโลกคริปโตระส่ำระสายอยู่พอสมควรในขณะนี้นะครับแล้วก็ก่อนที่จะไปดูกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Crypto Dog กันด้วยนะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับสามารถที่จะกด support รายปีกันได้นะครับเพียงปีละ990 บาทเท่านั้นเนาะแล้วก็จะมีเนื้อหาพิเศษตอบแทนไปให้ด้วยนะเพื่อนๆนะก็สามารถที่จะใช้ลิงก์ในใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้แล้วก็กดไปที่รวมเนื้อหาพิเศษสำหรับสมาชิกด้านบนตรงนี้กันได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ Wall Street สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะถือว่ามีความอิจฉาเล็กๆนะฮะเพราะว่า Wall Street ปิดแท่งเดือนก็ถือว่าหล่ออยู่พอสมควรดาวโจนส์พุ่งขึ้นมา 3.3% นะครับ S&P 500 3.1% NASDAQ 4.1% แล้วก็ Russell 2000 6% นะครับถ้าเราดูพี่ใหญ่ Bitcoin กันบ้างเพื่อนๆนะพี่ใหญ่ Bitcoin เดือน July นะครับที่ผ่านมาก็ถือว่าปิดไปเซ็งๆอยู่พอสมควรเพื่อนๆนะลบไป 4.02% นะครับนะก็ถือว่าเดือนที่ผ่านมาเป็นเดือนที่นิ่งๆทรงๆซะมากกว่าไปในทิศทางที่ค่อนข้างน่าเบื่อนะครับอึดอัดอยู่พอสมควรก็ถือว่าเซ็งนะผิดหวังนะครับเพราะว่าถ้าเราดูเดือน July เนี่ยหรือว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะสังเกตว่าส่วนใหญ่นะมันค่อนข้างที่จะเขียวนะถ้าเราดูเนาะส่วนใหญ่ในตั้งแต่ตลอดตั้งแต่ตอนปี 2013 นะครับมันค่อนข้างที่จะเขียวในเดือนที่ผ่านมานะฮะแต่เดือนนี้ก็กลายเป็นแดงนะครับเพื่อนๆนะซึ่ง เดือนนี้นะครับสิงหาแล้วนะฮะสิงหาแล้วส่วนใหญ่จะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่พูดกันตามตรงแล้วกันนะเนี่ยปีที่ผ่านมาลบไป 13% แล้วก็บวก 13 2% แล้วก็มีลบ4ลบ 9% เนาะแล้วก็บวก 65% นะก็ยังมีเดือนที่พีคมากๆอยู่ถูกต้องไหมฮะแต่ก็ถือว่าหลายๆเดือนเนี่ยครึ่งๆแล้วกันนะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ในช่วงเดือนสิงหาคมในตั้งแต่ตอนปี 2013 ที่ผ่านมาซึ่งค่าเฉลี่ยของปีนี้ตั้งแต่ record มาเนี่ยอยู่ที่ 30.42% นะครับนะก็ต้องรอดูว่าเอาสัก 10-20% ได้หรือไม่นะครับสำหรับเดือนสิงหานะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของกลต.สหรัฐกันบ้างนะครับจากทาง Yahoo Finance แล้วก็ Financial Times เนาะทางกลต.สหรัฐนะครับได้ขอให้ทาง Coinbase delist เหรียญคริปโตทุกเหรียญนะครับยกเว้น Bitcoin หรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าเขามองว่าเหรียญอื่นที่เป็น altcoin เนี่ยเป็น security หรือว่าเป็นหลักทรัพย์หมดเลยก็คือจะต้องอยู่ในภายใต้การกำกับดูแลของทางฝั่งกลต.สหรัฐนั่นเองนะครับยกเว้นแต่ Bitcoin ที่สามารถที่จะ list ขายได้นะแต่ถ้าเป็นเหรียญอื่นจะไม่ให้เลยนะเพื่อนๆนะจริงๆแล้วพอเห็นข่าวนี้จริงๆมันมาตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเมื่อคืนนี้แล้วนะเพื่อนๆก็ตกใจอยู่พอสมควรถูกต้องไหมแต่ถ้าเราไปดูข้อมูลเนี่ยมันเป็นการสัมภาษณ์หรือว่าเป็นการ interview นะครับผมของคุณไบรอัน อาร์มสตรองที่เขาได้เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังนั่นเองนะครับซึ่งไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเดือนที่ผ่านมาแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นโอเคไม่รู้แหละนะครับเกิดขึ้นเดือนที่ผ่านมาแต่ทำไมต้องเอามา พูดถึงหรือว่าเต็มกระแส Twitter ในช่วงนี้ก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆนะก็เลยได้ส่งผลให้ช่วงนี้ราคา Bitcoin ก็ถือว่ามีแรงกดดันอยู่พอสมควรโดยเฉพาะเมื่อเช้านี้ลงมาแดงเลยนะครับเพื่อนๆนะมีแท่งแดงลงมานะซึ่งถ้าดูราคา Bitcoin ในช่วงเมื่อเช้านี้นะครับก็ลงมาถึง 28,790 นะประมาณนั้นนะฮะก่อนที่จะเด้งกลับขึ้นไปนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าลงมาแรงใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็ทำ low ใหม่จาก low ในช่วงวันที่ 24 หรือว่าช่วงปลายเดือนที่ผ่านมานะเพื่อนๆนะก็ถือว่าทำ bullish divergence เรียบร้อยแล้วสวยๆในขณะนี้ใน time frame 4 ชั่วโมงนะเพื่อนๆนะตอนนี้ราคามันทำ low ใหม่ถูกต้องไหมแต่ RSI เนี่ยมันยกตูดขึ้นมาแล้วในขณะนี้นะครับทั้ง RSI แล้วก็ทั้ง Sto ในตอนนี้นะฮะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปว่ามันจะกลับหรือว่าเด้งกันได้หรือไม่นะครับก็ถือว่ามีข่าวที่ไม่ค่อยจะดีมาทั้งที่มันเป็นข้อมูลเก่านะแต่ก็มาประโคมอยู่พอสมควรในช่วงนี้ก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปเพื่อนๆเนาะว่าตลาดมันจะเฉลยออกมายังไงนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ทางชาร์ต month ของ Bitcoin กันบ้างนะครับถ้าเราเปิด MACD month ในขณะนี้ถือว่าสวยนะเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยเพื่อนๆที่มันเริ่มเขียวคือจริงๆอ่ะมัน MACD ของผมมันจะมี 2 อันเนาะมันจะมี log MACD ด้วยนะครับแล้วก็ MACD ธรรมดาเนาะซึ่ง MACD ธรรมดาที่หลายคนใช้เนี่ยตอนนี้มันเขียวมาแล้ว 1 เดือนแล้วนะเพื่อนๆหรือว่าเดือนที่ผ่านมาปิดเขียวได้นะโอ้โหดีใจมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเราดูนะปกติแล้ว จุดสิ้นสุดของ bear run เนี่ยมันมักที่จะจบลงด้วย MACD เดือน cross หรือว่า MACD เดือนมันตัดกันนั่นแหละเพื่อนๆถ้าเราดูนะในตอนปี 2018-2019 ซึ่งก็เป็นการ confirm ว่าจบสำหรับ bear run ที่ผ่านมานะครับซึ่งโอเคก็จะออกข้างอะไรก็ว่ากันไปก่อนที่จะขึ้นเนาะถ้าเราดูในตอนปี 2015 นะฮะ bear run ลงมาตูมลงมาแรงถูกต้องไหมแล้วก็มีการ cross ปุ๊บ ก็สิ้นสุด bear run ที่ผ่านมานะครับหลังจากนี้อาจจะออกข้างหรือว่า sideway down เล็กน้อยแล้วก็เป็นการปรับตัวขึ้นแล้วหรือไม่นะครับคือถ้าเป็นเหมือนตอนปี 2016 เนี่ยโอเคขึ้นเลยถูกต้องไหมแต่ถ้าเป็นตอนปี 2018-2019 เนี่ยมี black swan หรือว่าช่วงโควิดนั่นแหละนะครับนะก่อนที่จะปรับตัวขึ้นไปแต่ก็ถือว่า cross มาMACD มัน cross แล้วเนี่ยก็น่าจะ ผมว่าน่าจะเกือบ 90% แล้วกันนะ 80% แล้วกันนะปิดประตู bear market แล้วหรือไม่นะครับนะผมคิดว่าแบบนั้นนะเพราะว่า มันถ้ามันจะบอกว่ามันจะทำ low ใหม่ลงไป 8,000 ก็พูดยากนะเพื่อนๆนะทีนี้ถ้าเรามาดูชาร์ต1 day กันบ้างนะครับก็ถือว่า Bitcoin ยังไม่ค่อยจะไปไหนเพื่อนๆนะแล้วก็ MACD day ก็ยังแดงๆอยู่ในขณะนี้แล้วก็ทำ low ใหม่ด้วยในตอนนี้จนเกิด ตัว bullish divergence ขึ้นมาในขณะนี้นะครับสำหรับ time frame ย่อยๆอย่าง 4 ชั่วโมงเนาะซึ่งพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยก็ต้องรอดูว่าจะมีแท่งเทียนกลับตัวเมื่อไหร่นะครับหรือว่าจะมีการปิดราคาเนี่ยอยู่เหนือแท่งเทียนก่อนหน้าแท่งเทียนต่ำสุดได้หรือไม่นะครับเพื่อนๆถ้ามันเป็นแบบนี้ก็สวยเลยถูกต้องไหมก็ถือว่าไอ้ช่วงแดงๆมาในขณะนี้ก็เป็นโอกาสเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าจะเป็นวิกฤตแต่อย่างเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเราดูปกติแล้วเวลาถ้าเราซื้อตอนช่วงที่ MACD day มันแดงเนี่ยแล้วก็ week เขียวเนี่ยหรือว่าช่วงตอน time frame ย่อยๆมันแดงแล้วก็ให้ time frame ใหญ่ระดับ week หรือว่าระดับ month ให้มันดึงขึ้นไปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะ ได้อยู่พอสมควรเพื่อนๆนะเพราะว่าเราทำสวนกระแสกับคนส่วนใหญ่ถูกต้องไหมคนส่วนใหญ่ถ้ามันแดงแบบนี้คนก็จะกระโดดโหยงคนก็จะกระโดดโหยงนะฮะแล้วมันก็เด้งกลับขึ้นมาเนาะครั้งนี้มันเริ่มแดงแล้วผมคิดว่าเราก็อาจที่จะต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้อาจจะหาจังหวะตอนที่มันแดงๆอยู่นี่แหละนะครับประกอบกับถ้าเราดู 4 ชั่วโมงนะครับในขณะนี้เนาะก็ทำในเรื่องของ bullish divergence ไปเรียบร้อยนะฮะในตอนนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่ามันจะเด้งกลับขึ้นไปได้หรือไม่นะครับประกอบกับชาร์ต 4 ชั่วโมงในขณะนี้ก็ทำในเรื่องของตัว falling wedge หล่อๆในตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่ง bullish pattern เหมือนกันนะเพื่อนๆนะรอดูกันต่อไปว่า จะรับอยู่หรือเปล่าเนาะสำหรับตัวแนวรับตรงสามเหลี่ยมตรงจุดๆนี้นะครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้มันลงมาตรงจุดสามเหลี่ยมตรงนี้แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปเลยทันทีนะต้องรอลุ้นกันต่อไปนะเพื่อนๆว่ามันจะเบรกหรือเปล่าตอนแรกเนี่ยเมื่อวานนี้มันเบรกขึ้นมาเล็กๆดีใจแล้วนะฮะดีใจแล้วมันเบรกขึ้นมาเล็กๆเนาะแต่ดันทะลึ่ง ยืนไม่อยู่นะครับเพื่อนๆนะทะลึ่งยืนไม่อยู่ตรงจุดนี้เบรกขึ้นมาเล็กๆปุ๊บ ลงมา retest เหมือนจะรับอยู่แล้วก็ตุ้มลงมานะครับนะรับไม่อยู่แล้วก็อย่างที่เห็นสภาพในณขณะนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเด้งกลับขึ้นไปแล้วก็เบรกได้หรือไม่นะครับถ้ามันเบรกยังไงก็อย่าลืมทักทายมาเตือนผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการที่จะตั้งค่า Tradingview แบบที่ผมใช้นะครับก็ลองดูลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้นะผมนำคลิปวิดีโอ แบ่งปันเอาไว้ให้แล้วนะครับเห็นมีเพื่อนๆหลายๆคนถามกันเข้ามานะว่ามัน set up Tradingview ยังไงนะครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับคิดว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะครับผมยังไงถ้าใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Line Open Chat ฟรีนะครับมาพูดคุยทักทายกันได้ในกลุ่มนั้นนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ยังอยู่กันจนถึงทุกวันนี้นะโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ